จัดให้สำหรับสายที่ชอบ Honda Jazz นะคะ วันนี้มารวมกันมาเลย สองคันกันเลยทีเดียวค่ะ บอกเลยว่า ลียี่ห้อเดียวกันรุ่นเดียวกัน แต่บอกเลยว่าคุณภาพและสีนะคะ ต่างกันนิดหน่อยนะคะ ย้ำไว้อีกทีใครที่ชอบนะคะขึ้นสันเขื่อนก็ตามแต่หรือว่าจะนั่งปิกนิกหลังรถก็ตามแต่นะคะ แนะนำเลย Honda Jazz สองคันนี้จ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ อย่างเป็นทางการเลยนะจ๊ะ วันนี้อยู่กับน้องดาว และวันนี้มาพร้อมกับ Honda Jazz สองคันนี้กันเลยค่ะอ่ะ พูดเยอะเนาะรำคาญเสียเวลาพามาดูรถก่อนเลยละกันสำหรับคันแรกคันนี้เลยลูกค้าจ๋าคันนี้นะคะได้เป็น Honda Jazz หนึ่งจุดห้า เอส นะคะบอกเลยว่าคันนี้ได้ปี สองพันสิบเก้า กันเลยทีเดียว มาพร้อมกับสี Dark Grey หรือว่าเป็นสีเทาเข้มของเรานั่นเองนะจ๊ะบอกเลยว่ารถอายุการใช้งานเพียง รถสวยมากสภาพของเขานะบอกเลยว่าน้องๆป้ายแดงกันเลยทีเดียวค่ะคันนี้บอกเลยว่าเดิมๆสตาร์ทโรงงานนะแต่บอกเลยว่าคุณภาพนะคะยิ่งใหญ่ครับจอแน่นอนจ้ะ สีรอบคันของเขาเท่าที่เดินดูเท่าที่สังเกตมานะคะบอกเลยว่าสีนี่คือสมบูรณ์แบบทุกจุดแน่นอนคันนี้มาพร้อมกับล้อนะคะกระทะเดิมๆเลยนะล้อกระทะเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะแต่ว่าน้องดาวจัดให้เปลี่ยนยางให้ใหม่นะคะสี่เส้นกันเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ที่สำคัญฝาครอบล้อก็มาจากศูนย์โดยตรงกันเลยทีเดียวค่ะศูนย์ Honda เนาะ มีฝุ่น ฝุ่นเกาะมือนะคะอ่ะมาดูกันต่อคันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นคิ้วกันศาสตร์นะคะหรือว่าสเกิร์ตรอบคันนะคะคันนี้ย้ำกันอีกทีว่ามาจากศูนย์ทุกจุดทุกชุดกันเลยทีเดียวค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าฟิล์มอันนี้ก็ติดมาจากโรงงานกันเลยทีเดียวนะมาดูด้านหลังดีกว่ามีอะไรบ้างนะคะนอกจากนี้นะคะก็ยังมาพร้อมกับสปอยเลอร์หลังนะแล้วก็นะคะมาพร้อมกับนี่เซ็นเซอร์ถอยสองอันนะคะแล้วก็เป็นสเกิร์ตด้านหลังด้วยเช่นกันนะคะคันนี้ย้ำกันอีกทีว่าเดิมๆโรงงานเดิมๆทุกจุดแน่ ข้อดีของเขาสำหรับ Honda Jazz นะคะอย่างที่น้องดาวบอกสามารถพับเบาะได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะคะบอกเลยว่าปูที่นอนคือนอนได้หลังรถกันเลยทีเดียวใครที่เป็นสาย Honda Jazz เนาะสายรถเก๋งนะคะอเนกประสงค์ต้องแนะนำเลย Honda Jazz นี่ ด้านล่างมาพร้อมกับบล็อกแม่แรงนะคะบล็อกแม่แรงแล้วก็ด้านล่างนี่ยางอะไหล่ยังไม่ลงพื้นเลยนะคันนี้ยางอะไหล่ยังไม่ลงพื้นเลยนะคะย้ำกันอีกทีคันนี้เดิมๆโรงงานใครกำลังมองหาสีนี้อยู่นะคะสมชายคาร์เซ็นเตอร์ของเรามีให้นะจ๊ะไป เดี๋ยวพาไปดูภายในกลัวลูกค้าไม่เชื่อว่าคันนี้มาแบบเดิมๆใครที่บอกว่าสายเดิมอ่ะเดี๋ยวเอาไปแต่งเองอะไรประมาณนี้นะคะน้องดาวแนะนำเลยสำหรับคันนี้นะจ๊ะ แอร์เออเอยนะคะเดิมๆโรงงานกันเลยทีเดียวเครื่องเล่นเสียงเชื่อมต่อบลูทูธได้เหมือนเดิม ปรับเบาะก่อนขาสั้น นี่พวงมาลัยเนาะไม่ใช่พวงมาลัย กุญแจเออกุญแจเป็นอ่ะกุญแจ ล็อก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 ปิดปิดเปิดเปิดนั่นแหละเขาเรียกว่าอะไร นะคะ แล้วก็คันนี้พาดูเลขไมล์คันนี้รถปี สองพันสิบเก้า นะคะทุกคนค่ะเลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นสามร้อยสิบสี่ กิโล ไม่ใช่ ห้าหมื่นสามสิบสี่ กิโล เครื่องเล่นเสียงภายนอกภายในเดิมๆรอบคันกันเลยทีเดียวนะคะ ย้ำกันอีกทีว่า Honda Jazz คันนี้นะ หนึ่งจุดห้า เอส สีเทาคันนี้เนาะ รถปี สองพันสิบเก้า กันเลยทีเดียวจ้า เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่อง กลัวลูกค้าไม่เชื่อ ว่าคันนี้เดิม เดิมจัดประหยัดจริงนะพี่ขาสำหรับคันนี้เดิมทุกจุดเดิมเดิม เดิมจริงอะ เดี๋ยวพาดูข้างในนิดนึงนะคะ บอกเลยว่าของเหลวในเครื่องเอาไปก็ไม่ต้องกลัวนะ เพราะว่าน้องดาวเปลี่ยนถ่ายของเหลวในเครื่องให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ออกไปพร้อมใช้งานพร้อมวิ่งได้เลย บอกเลยว่าเดิมทุกจุดฝากระโปรงไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะคะ รถไม่มีการชนไม่มีการตกน้ำไม่มีการพลิกคว่ำใดๆทั้งสิ้นกันเลยทีเดียวค่ะ ของเหลวในเครื่องเปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยกรองเครื่องกรองอากาศนะคะ ดูแลให้หมดทุกสิ่งทุกอย่างเห็นไหมเนี่ยอ๋อ กล้าดึงให้ดูแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าเปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยจริงๆค่ะพี่ขาอะ สำหรับคันนี้นะน้องดาวจัดให้นะคะพี่ขาน้องดาวจัดให้เนาะ Honda Jazz หนึ่งจุดห้า เอส ปี สองพันสิบเก้า สะดวกตัดสดคันนี้จัดให้เลย ห้าแสนแปดพัน บาทเท่านั้นพี่ขาเรทเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์เออเรทเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์อีกแล้วจ้ะผ่อนอยู่ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้น และอีกหนึ่งคันมาดูกันต่อดีกว่าสำหรับแจ๊สสีขาวตัวท็อปสุดกันเนอะคันนี้บอกเลยว่าใครกำลังมองหา Honda Jazz ตัวท็อปสุดนะ น้องดาวแนะนำคันนี้เลย คันนี้นะเป็น หนึ่งจุดห้า เอส วี Plus ปี สองพันสิบแปด บอกเลยว่าได้พร้อมกับสีขาวมุก สเกิร์ตรอบคันได้แม็กซ์เดิม Honda นะคะ บอกเลยว่าคันนี้ก็เดิมทุกจุดเดิมรอบคันเช่นกันจ้า ตั้งแต่ตาไฟนะสติกเกอร์ อาร์ เอส นะคะ หรือว่าจะเป็นไฟ daylight ไฟตัดหมอกของเขานะคะ บอกเลยว่าเดิมสุดแน่นอนค่ะพี่ขา และที่สำคัญตัว อาร์ เอส Plus เข้ามาครบนะ เออ ไฟตัดหมอกด้านล่าง ไฟ daylight ที่เป็นแบบเส้นๆ แล้วก็เป็นตาไฟเนาะ multi เอ่อ multi reflector นะคะ ก็บอกเลยว่าสวยนะคะอ่ะ มาดูกันต่อด้านข้าง คันนี้นะคะมาพร้อมกับแม็กเดิมนะ แม็กเดิม Honda นะคะ เป็นสี two-tone เนาะ เป็นสี two-tone แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ น้องดาวเปลี่ยนถ่ายนะคะ ยาง <laughs> เปลี่ยนยางให้สี่เส้นนะพี่ขา เปลี่ยนยางให้สี่เส้น และนี้ ตรงนี้มันพิเศษกว่าใครเขานะคะ อาร์ เอส Plus สีกระจกมองข้างจะเป็นสีดำตัดกับตัวรถนะคะ ตัดกับตัวรถนะคะนี่ ข้างๆ คิ้วเอ่ยนะคะ ก็มาครบแหละลูกค้าค่ะ ปุ่ม push start กุญแจ smart keyless เอ่ยบอกเลยว่าตัว อาร์ เอส Plus เข้ามาครบนะ พามาดูข้างในก่อนดีกว่าก่อนที่จะพาไปด้านหลัง ชึบนี่คันนี้ขออนุญาตพาชมด้านในก่อนก่อนจะที่จะพาชมด้านหลัง คันนี้ได้ปุ่ม push start นะ ได้จอนะคะ ได้แอร์ดิจิตอลนะคะ แล้วก็นี่ paddle shift นะคะสำหรับใครที่ชอบนะ ความเร็วความแรงนะคะ แบบว่าขับไปสนุกมันรื่นปูดปีดโป๊ดแน่นอนนะคะ พวงมาลัยได้เป็น multifunction ด้วยนะคะ นี่ กุญแจได้เป็น smart keyless ด้วย แล้วก็มีข้อดีของเขาเปิดตรงนี้ เผื่อรถล็อกรถแบบกุญแจแบตหมดอะไรประมาณนี้นะคะ มันเสียบใส่ยังไงอ๋อพาดูเลขไมล์คันนี้นะ คันนี้ได้รถปี สองพันสิบแปด เลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า กิโลเมตร ได้จอได้กล้องมองหลังที่สำคัญ แอร์เป็นดิจิตอล พวงมาลัย multifunction ย้ำกันอีกครั้งนะคะ แล้วก็ได้ปุ่ม paddle shift นะ คันนี้สภาพภายนอกภายในก็เดิมๆตะไคร้ด้านบนสีดำเข้ม ว้าว ช่วยนะคะ เออปะเดี๋ยวพาไปดูด้านหลังกันต่อนะคะ ว่าคันนี้นะมาพร้อมกับอะไรกันบ้างจ้ะแอบเห็นนะว่าคันนี้ได้เป็นอ่าอะไรก่อนเออสเกิร์ตรอบคัน นี่ ด้านหลังก็แบบมาแบบนิดๆหน่อยๆนะคะนิดๆหน่อยๆแล้วก็ด้านหลังนี่ตรงนี้นะคะเขาได้มาพร้อมกับกล้องมองหลังนะสปอยเลอร์หลังไฟเบรกดวงที่สามนะคะแล้วก็สติกเกอร์นะคะคันนี้ย้ำกันอีกทีว่าได้ อาร์ เอส Plus ปี สองพันสิบแปด กันเลยค่ะ สวยอยู่นะภายในเขาเหมือนกันนะคะแค่ลูกเล่นแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆจะแตกกันจะแตกต่างกันออกไปนิดๆหน่อยๆนะคะพับเบาะได้แบบร้อยองศา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเหมือนกันค่ะพี่ๆจ๋าด้านล่างเนาะมาพร้อมกับบล็อกแม่แรงบล็อกอะไหล่นะคะยางอะไหล่มาครบเหมือนกันเช่นกันค่ะสำหรับคันนี้ย้ำกันอีกทีว่าเป็น Honda Jazz นะคะ หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส Plus ปี สองพันสิบแปด ใครที่สะดวกตัดสดอยากได้สีขาวมุกแบบนี้นะคะน้องดาวจัดให้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่วะเดี๋ยวจำไม่ได้ ห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะคะลูกค้าขาสำหรับคันนี้ ห้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นและอีกหนึ่งคันย้ำราคากันอีกที่ ห้าแสนแปดพัน บาทนะคะเออสำหรับคันนี้เรทเริ่มต้นฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าบาทเท่านั้นอยากได้คันไหนนะใครสายแจ๊สห้ามพลาดย้ำกันอีกทีว่าใครสายแจ๊สห้ามพลาดนะคะเลือกมาเลยจิ้มมาเลยทักเข้ามาเลยค่ะแคปหน้าจอมาหาน้องดาวเลยยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้โปรโมชั่นเดิมๆดีๆเด็ดๆเฉพาะลูกค้าออนไลน์เท่านั้นอีกจากพ่อแม่พี่ฟรีจัดฟรีโอนฟรีจองไม่ใช่ฟรีจองฟรีค่าดำเนินการเซ็นสัญญาให้ฟรีหน้าบ้านรถให้ฟรีทั่วไทยอีกด้วยค่ะไม่ว่า ออกตกหรือว่าที่หนหนที่ใดนะคะหนใดเออหนใดในประเทศไทยนะน้องดาวส่งธนาคารไปเซ็นสัญญาให้ฟรีถึงหน้าบ้านแน่นอน เรื่องอนุมัติส่งรถให้ฟรีทั่วไทยอีกด้วยค่ะ อยากได้สองคันนี้ อยากดูรถคันไหนเพิ่มเติมโทรมาหาน้องดาวเลยและการเบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะคะ ศูนย์ แปด สาม สี่ สอง สาม ห้า หก สี่ เก้า นะคะ ฝาก Honda Jazz ชัยคาร์เซ็นเตอร์ทั้งสองสาขาไว้ในอ้อมอกกันด้วยละกันเนาะสาขาแรกนะคะอยู่ที่อำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วทางไปตลาดโรงเกลือนะคะ และอีกหนึ่งสาขาสาขาที่น้องดาวประจำอยู่นี่อยู่ที่อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีค่ะใกล้ที่ไหนไปที่นั่นนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองอะค่ะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจ้ะ
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ